สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ น้ำเองก็ลงมาจากดอยแล้วนะคะ ทุกคนกลับมาเข้าสู่อ่าหลังเขาบ้านน้ำนะคะ แล้ววันนี้น้ำก็กลับมาอย่างที่พักของน้ำนะคะ แล้ววันนี้น้ำก็จะมาต่อเติมอะไรต่อทุกคนก็รอรอไปชมพร้อมๆกับน้ำเลยนะคะ แล้วก็ มีหลายคอมเมนต์เนาะให้น้ำทำที่พักสูงๆนะคะ ถามว่าน้ำทำได้ไหมก็ได้ค่ะ แต่ทุกคนถ้าน้ำทำคนเดียวค่อนข้างที่จะอันตรายแล้วก็เสี่ยงนะคะ เพราะว่าเราทำที่พักสูงๆเนี่ยเราต้องใช้พละกำลังของเราเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนแต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวน้ำจะทำให้นะคะน้ำจะทำเท่าที่แบบ สูงแบบพอประมาณที่น้ำพอทำได้นะคะ โอเคค่ะ หลังจากนี้น้ำก็จะกางไฟชิดนะคะ เพราะว่าฝนกำลังจะตกนะคะ ทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวกางไฟชิดกันก่อนค่ะ น้ำกางไฟชิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปน้ำก็จะทำความสะอาดที่พักนิดหน่อยนะ นี่เลย เพราะว่าฝนกำลังจะมาแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวน้ำทำความสะอาดที่พักก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำจะเสริมฝ้าอีกสักแผ่นหนึ่งนะทุกคน เพราะว่างวดที่แล้วอะฝ้ามันขาดไปแผ่นหนึ่งเนาะ เดี๋ยววันนี้น้ำจะสับฝ้าอีกสักแผ่นหนึ่งนะคะ ค่ะทุกคนน้ำก็สับฝ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มัดตรงนี้เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ ต่อไปน้ำก็จะทำเตาเนาะ โอเคค่ะทำกันเลยดีกว่า ค่ะตอนนี้เตาของน้ำก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากมายเนาะเอาไว้หุงข้าวเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ได้อยู่เนาะ เหนื่อย ทุกคนแต่ว่า ข้าวกับข้าวเนี่ยน้ำเอามาจากบ้านนะคะ นี่ต่อไปน้ำก็จะจุดไฟเนาะแล้วก็จะนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยกินข้าวนะคะ ไปค่ะจุดไฟ อ่านั่งได้สบาย หลังจากที่น้ำพักผ่อนเสร็จนะคะ น้ำก็หิวข้าวมากๆเลยค่ะทุกคน มาเดี๋ยวเรามากินข้าวพร้อมกันเลยค่ะ มาค่ะ มาดูกับข้าวของน้ำว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ มีแหนมปลา แล้วก็ปลาหวานทอดนะคะ แล้วก็น้ำพริกแค่นั้นเลย ใครที่กำลังดูคลิปน้ำแล้วยังไม่ได้กินข้าวนะคะ มากินข้าวพร้อมน้ำเลย อร่อยมาก กินข้าวในป่านะ อืม ค่ะ ตอนนี้น้ำเองก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ล้างเนื้อล้างตัวเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้ววันนี้น้ำก็รู้สึกว่าน้ำเพลียๆเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำทำนู่นทำนี่ด้วยแหละ อ๋อทุกคนแล้วน้ำก็มีเรื่องเล่าให้ฟังกับสถานที่ตรงนี้นะคะ อืม เสียง เสียงอะไรเอ่ยทุกคน นี่ตรงเนี้ยเคยเป็นหมู่บ้านล้างเก่านะ แต่ว่าจะอยู่ข้างบนตรงนู้นนู่นนู่นนู่นเลย เนาะก็ไม่ห่างจากที่พักของน้ำมาก แล้วก็ตรงเนี้ยพ่อน้ำเคยเล่าให้ฟังว่าเคยเป็นวังน้ำลึกมากๆเนาะ แล้วก็จะมีพวกปลาสะแงะปลาเวียนนะคะ แล้วก็มีปลาหลากหลายเลย แต่ตอนนี้ป่าของเราก็เหมือนจะไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แล้วก็ทางผ่านตรงเนี้ยที่น้ำทำที่พักเนี่ยก็จะมีชาวบ้านนะคะ ลงมาอาบน้ำตักน้ำกันนะคะ เรื่องราวของน้ำก็มีอยู่แค่นี้แหละทุกคน แล้วก็ที่เนี่ยเวลาตกกลางคืนเนี่ยมันก็จะดูวังเวงเงียบๆนะคะ ทุกคนอาจจะเป็นเพราะน้ำมาคนเดียวเนาะไม่มีเพื่อนคุยอะไรแบบนี้มันก็จะดูแบบวังเวงนิดนึงเงียบๆเงียบๆนะคะ หลังจากนี้น้ำเองก็จะเข้านอนแล้วนะคะ ทุกคนเมื่อกี้มีอะไรตกลงมาก็ไม่รู้นะ น้ำคาดว่าน่าจะเป็นหินนะ เพราะว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นหน้าผาสูงชันนะ โอเค มาคนเดียวก็จะระแวงนิดหนึ่งนะ <laughs> นิดหนึ่งก็จะลุกขึ้นมาดูเป็นพักๆนะคะ แค่นอนต่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้านี้ก็เป็นเช้าที่สดใสมากๆเลยทุกคน แล้วก็เมื่อคืนน้ำก็ได้ตื่นขึ้นมากลางดึกรอบหนึ่งนะคะ ลุกขึ้นมาก่อไฟเนาะ แล้วเมื่อคืนบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เย็นสบายหลับสบายเลย แล้วน้ำก็หลับยาวไปเลยนะ หลังจากที่น้ำก่อไฟเสร็จนะคะ อ่า เช้านี้ก็มีเสียงนกร้อง แล้วก็มีแสงแดดอ่อนๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วห้างที่พักของน้ำที่พักของน้ำนี่ก็เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ส่วนหลังคาเนี่ยน้ำไม่สามารถที่จะทำได้นะ เพราะว่าวัสดุในการทำหลังคาจะเป็นใบกระเพาะหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่มีเนาะ เพราะว่าป่าแถบเนี้ยไม่มีเลย ไม่มีเลยนะคะ เราก็จะกางเป็นไฟชิดเนาะ โอเคค่ะ หลังจากนี้น้ำเองก็จะเก็บข้าวของแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย